เอาแล้วนะครับ ก็อยู่กับผม omtv ครับ ตอนนี้ก็อยู่กับวิถีคนไก่เหมือนเดิมนะครับ ใน Infestation TheNewZ นะ เมื่อกี้เจอคนชุดแดงๆ อยู่แถวตรงนู้นนะฮะ ผมไม่มีปืนเลยนะ ลงแต่มีดนะฮะ อิโต้ อิโต้ แล้วดูเลือดสิฮะ ยาก็ไม่เอานะ เถื่อนปะ เถื่อนไป พี่ตบไปสองที โอ้โห เข้าใกล้มาก ทำไมกูไม่เอาปืนมา ตอนกูเอาปืนมาหาคนไม่เจอ กิมอัดไป การตายที่โง่มาก ลบคลิปทิ้งแล้วเรียบร้อยแล้ว มันขึ้นไม่ได้เหรอวะเนี่ย กูไม่เคยเล่นเว้ย โอ้ใกล้ใกล้บ้านคนมาก แล้วมันมาเยอะมาก ผมคงไม่โดนคนยิงหรอก มันมาตัวเปล่า แต่จะโดนผีตบตายก่อนเลย ขออภัยกับเสียงเกมดังฮะ เฉาะเฉาะเฉาะ เฮ้ย เซิร์ฟ TheNewZ นี่เป็นใน Steam นะครับ ถ้าใครอยากเล่นไปโหลดได้ เล่นฟรี ต้องเสียตังค์ซื้อ นี่ผมก็อยู่ในเมืองนี้นะ ตัวที่สาม อยู่กับแบร์ Ohm ตัวละครที่ชื่อแบร์ Ohm ศูนย์สาม อุ๊ย นั่น ได้ยินไหม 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 ใครแม่งจุดประทัดวะ แถวนี้มี แถวนี้มี โอ้ย เสียงข้างบ้านดังชิบหาย แถวนี้มี แถวนี้มี โอ้ย เจอปืนหนึ่งบอกว่ะ โอ้โห เอ้า มากินอะไร เลือดไม่พอ มันมาผมสู้ไม่ได้ ในโบสถ์ไม่น่าจะมีของ เมืองมันเหมือนกันหมดทุกอันเลยวะ ขับรถตำรวจหนีไป ป้า อุ๊ย นั่นเริ่มแล้ว ผีมันมาหากูหรือมันไปไหนกัน นั่นกูว่ามีคนว่ะ แน่นอน โอ้ my god สวรรค์จงมาเกิด เฮ้ย ไม่ผีมันวิ่งแบบพื้นพล่านพื้นพล่านไปหมดเลยวะ เหมือนคนเต็มเลย ผมระแวงมากเลยเรื่องคนอะ ใช่แล้วแหละ ใช่แล้วมาหากูแล้วแหละเนี่ย มามึงมามึงมา งั้นคนคน คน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  จะวิ่งชาร์จดีไหม โอ้โหอุตส่าห์เจอแม่งนะ เย้ยทำไมเป็นกรรมอย่างนั้นไม่น่ายิงแม่งอะ ตายว่าผีกูบอกแล้วกูไม่กลัวผีกูกลัวคนมานี่ มาสู้ในนี้มาผีมา ทีละตัวทีละตัวทีละตัว ไม่ได้การแล้วสิ มันผีตบตายนี่ฮาเลยนะเนี่ย กูส่องก็ได้ มันคงไม่เห็นผมยิงไปห้านัด ส่องเอาก็ได้ มันอยู่ในนั้นแหละเชื่อดิ แต่ตอนนี้ต้องไปเอายา เพราะผมบวกกับมันไม่ได้ นี่ห้องไหนวะนี่เซิร์ฟอะไร เซิร์ฟเจ็ดโอเค โอ้โหเยอะชิบหาย ผี ไปตรงนู้นก่อนมา ผมว่ามันอยู่ในเนี้ยอะ อยากให้เดาอะ อยู่แน่อยู่ โอ้สวรรค์จงบังเกิด นี่มันอะไรกระสุนเป็นพัน โอ้โหทั่ว อ๋อผ้าพันแผล โอ้โหไม่กอด ไอ เอ็ม ไอ มาว่ะ จะเกาะโอ้โหผีมันเกิดอะไรตรงนี้เนี่ย แต่ก็ไม่มียา จะอ้อมนะ จะ รอให้ผีมาดีกว่าอ่ะมาละ โอเค อุ้ย โอ้โหเหงื่อจักแร้หยดเลย กดสี่ เฮ้ยกดสามดิ สามตั้งบังเกอร์หนึ่งอ่าสามหนึ่ง อ่า เดินมาเดินมา สามหนึ่งอ่า ผมจะตั้งบังเกอร์อย่างเดียวเลยเนี่ย เดินมา ผีเดินมาเถอะ เดินมาทางนี้กูจะดักตบผี โอเค โอ้คลิปนี้นานมากอะบอกเลย ไม่นานหรอกมั้ง แต่ยามากินเลย อยู่รอดแล้วบอกเลย ไม่รอดหรอกดีอ้าวพูดถึงดี เลือดเต็มมามึงมา มันมองไม่เห็นเราเมื่อกี้เราแค่ขู่ครับ นี่ไม่เจอสเต็ปจริงผมคู่มัน ต้องยืดคอตามนะโอ้โห มันอยู่แถวนี้แหละเชื่อดิไอชุดแดงเลย มันไม่ดีดง่ายๆหรอก มันอาจจะออกมาแล้วก็ได้แต่แค่หากันไม่เจอ ผมจะกลับเข้าไปตรงนั้นนะ ไอ้เหี้ย ฟ้ามาพูดอะไรตอนนี้วะ <coughs> โทษที อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว เจอผีดิ ไอ้สัตว์เอ้ย นึกว่าเจอคน โอ้โหเสียงผีทำให้หลอน ผีมันเห็นกูเหรอ โหดไปแล้ว คุณว่ามันปัญหาเฮ้ยหรือผมมาบ้านหลังผิดวะ เออวะเนาะ มาผิดบ้านแน่เลยนะ สามสี่สามหนึ่ง ไม่มีหมวกอะ มาผิดบ้าน มันเดินเข้ามาในนี้จำนี่นี่ มาตรงนี้เข้ามาตรง ตรงนี้โล่งเลย เจอแล้ว ว่าเจออะผมแตกอะรับรอง ธนาคาร นั่น มันผีไม่เดินไปทางนั้น อ๋อนั่นเจอละ เจอละเจอละมึงออกมามึงตายอ่ะ แตก โอ้โห นี่คือการยิงคนครั้งแรกของผม แต่ผมยิงแตกแล้วเขาละ ผีเข้าไม่ได้กูลืม รู้สึกปลอดภัย เราจะมาซุ่มตรงนี้ดีกว่าตัวเนี้ย มีไหมเชอะ เชอะ ข้าจะจำนายไว้ มันเอาปืนอะไรมาเล่นอ่ะโอ้ย ไปเรียนมือใหม่เลยช้า พี่มือใหม่เลยช้า เอ้ามันเก็บอินฟราเรดหรือว่าไม่ใช่วะ คิดไปเอง ไอ้เหี้ยรำคาญผีชิบหายเลย เอ้า ตกกระจาย ธนาคารอีกอะ มันรู้ว่าเราต้องบุกมา โอ้ยมียาปั๊มไหม กินนี้ไปก่อนปะ เราจะไปฟาร์มต่อ เจอ เอ็ม ไอ พี่ไปน้อง งิดเลยนะจ๊ะ กูโดนยิงแตกกูอายเขาชิบหายเลย เวรกรรมมีจริงเลยรอบเนี้ย มันมันไปฟาร์มแล้วมันผมเห็นตั้งแต่ตรงนู้นแล้ว หึ อ๋อได้กระเป๋าอีกอัน เก็บ เสียวเจอ โอเคไหม ล้างจานก่อนดีไหมเนี่ย โอ้ยสวรรค์มันเกิดจริง เพราะว่าจากการยิงคนไปเมื่อกี้ผมก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจการซื้อใหม่ แล้วก็ ในการทำคลิปต่อไป โอเคนะครับ ก็บ๊ายบาย ไปละ เมื่อกี้ผมว่าหัวร้อนแน่เลยบ๊ายบาย กดไลค์กด Subscribe ด้วย